ท่านที่มีปัญหาเหล่านี้ สายตาสั้น สายตายาว แสบตา แพ้แสง ตาแห้ง น้ำตาไหล ตาฝ้าฟาง ต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อลม และอื่นๆเกี่ยวกับดวงตา สกายบิด ผลิตภัณฑ์ดูแลดวงตา สารสกัดจากดาวเรืองบริสุทธิ์ บำรุงป้องกันดูแลดวงตาของท่านด้วย สกายบิด จัดจำหน่ายโดยบริษัทสกายนิวเน็ตเวิร์กจำกัด สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า สี่ หก ห้า เก้า ห้า
กลับเข้าสู่ช่วงเยี่ยมผู้ประกอบการนะคะ วันช่วงนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับโสมคนถังเช่านะคะ แล้วก็รู้ในเรื่องของสุขภาพเราด้วยกับโรคเบาหวานนะคะ ขณะนี้ค่ะผู้เชี่ยวชาญนั่งกับเราอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ขอต้อนรับท่านพลตรีสุภเวชศรีสมบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะได้มารู้เรื่องในเรื่องของเบาหวานกันนะคะ อยากจะทราบมากเพราะว่าตอนนี้หลายคนน่ะมีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากเกือบทุกบ้านเลยทีเดียวค่ะ ก็ขออนุญาตเรียกท่านผู้การนะคะ
ครับ
ท่านผู้การคะช่วงนี้ค่ะตังเมได้ยินแล้วก็ได้ข่าวมาว่าคนที่เป็นปัญหาโรคเบาหวานเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น เป็นเพราะคนป่วยมากขึ้นหรือว่าวิวัฒนาการการแพทย์เรามากขึ้นคะ
ทั้งสองอย่างเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนป่วยก็มากขึ้น แล้วก็วิวัฒนาการเราก็ตรวจพบได้เร็วขึ้น เออคือคือมันทั้งสองอย่าง
อืม ค่ะ
ไม่เหมือนสมัยโบราณที่คนเป็นเบาหวานน้อยมาก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเครื่องมือ แต่เพียงแต่ว่าคนแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่กับธรรมชาติ
ค่ะ
เบาหวานเนี่ยถ้าเรามาอยู่ในโลกของ เอ่อเขาเรียกอะไรในโลกของไม่ใช่ธรรมชาติแล้วเนี่ย โอกาสเป็นเบาหวานเยอะ
อืม
แล้วเป็นง่ายด้วย
แล้วตอนนี้อาหารอร่อยด้วย
ครับ
ก็ยิ่งกินเข้าไปใหญ่เลยนะคะค่ะและอยากจะทราบมากเลยค่ะว่าโรคเบาหวานเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ
อ่า คือจากตับอ่อนเนี่ย คือมนุษย์เราเนี่ยมันจะมีตับอ่อนเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะควบคุมไขมันน้ำตาลในร่างกายเรา
ค่ะ
ทีนี้พอตับอ่อนเราชำรุดหรือเสียหาย หรือว่าสูญเสียไปเลยจากอุบัติเหตุก็ตาม หรือจากอะไรอะไรหลายๆอย่างจากการผ่าตัดหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นไม่มีตัวคุม ไม่มีตัวกำจัดไขมันน้ำตาล เบาหวานมันก็เกินอยู่ในเลือด
ค่ะก็มีปัญหาในเรื่องของตับอ่อนตับอ่อน
ตับอ่อน
เอ่อตับอ่อนไม่แข็งแรงนั่นเองก็เลยทำให้เป็นโรคเบาหวาน
คือมันมันหลายอย่างไงหนึ่งตับอ่อนเสื่อม ตับอ่อนไม่แข็งแรง
ค่ะ
ตับอ่อนชำรุด ตับอ่อนเสียหาย
ค่ะ
ตับอ่อนหายไป บางคนตับอ่อนก็ไม่มี
อ๋อ
เพราะว่าเกิดจากอะไรไหม บางทีเป็นเป็นฝีที่ตับอ่อนถูกตัดไป
ค่ะ
หรือบางทีเป็นมะเร็งที่ตับอ่อนอะไรเงี้ย
อ๋อหลายปัจจัย
มันโอ้โหมันเยอะ เพราะฉะนั้นตับอ่อนเนี่ยมันเหมือนกับอะไรไหม
ค่ะ
มันเป็นหัวใจของคนอีกอีกอีกมุมหนึ่ง ในแง่ของที่จะควบคุมไขมันน้ำตาลในร่างกายเรา
ค่ะ อืมค่ะแล้วอ่าระดับความรุนแรงของโรคเบาหวานเนี่ยจะเหมือนมะเร็งไหมคะ
ถ้าพูดกันจริงๆแล้วมันไม่เหมือนมันไม่รุนแรงเท่ากับโรคมะเร็งแต่มันเป็นเขาเรียกอะไรไหมมันเป็นโรคที่แทรกซึมคล้ายๆว่ามันเป็นโรคที่ค่อยๆแทรกซึมแทรกซึมแล้วก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
อื
ไม่ใช่ว่าเหมือนกับขับรถเนี่ย
ม ค่ะ
ไม่ใช่ขับรถปูดปาดร้อยกว่าสองร้อยสามร้อยเลยไม่ใช่
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ค่อยๆสี่สิบห้าสิบสามสิบมันค่อยๆไปเรื่อย อ่า
บางครั้งคือเราจะไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ
ไม่รู้ อ่า
อ๋อ ค่ะ แล้ว เอ่อ โรคเบาหวานเนี่ยค่ะ รักษาหายไหมคะ
รักษาหายได้
ค่ะ
ถ้าเผื่อมียาดีแล้วก็ต้องกินให้ถูกวิธีเพราะว่า
อืม ค่ะ
ตับอ่อนเนี่ยเมื่อมันชำรุดก็ดีหรือมันเสียหายไปบางส่วนแล้วหรือมันไม่ทำงานหรือมันเอ่อมันมันเกิดจากการอะไรเขาเรียกว่ามันเกิดจากการประท้วง เหตุที่มันประท้วงเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาหยุดทำงานไปเฉยๆหรือไม่ทำงานเพราะเขาขี้เกียจ
ค่ะ
เพราะเพราะว่าทุกครั้งที่เราบริโภคอาหารเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะต้องฉีดอินซูลินขึ้นมาเพื่อมากำจัดไขมันน้ำตาลให้เราทุกครั้งแต่บางคนกินทั้งวันเขาก็ฉีดทั้งวันเขาก็เบื่อเขาก็เลยไม่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เขาก็ทำงานอันนี้หมายความว่าเขาหยุดชั่วคราวอันนี้หายง่าย
ก็ ค่ะ อืม ก็คืออยู่ด้วยกัน อยู่ที่การดูแลของเราด้วย
อ่าครับ
นะคะ อ่า ตังเมอยากจะทราบอีกว่า คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยค่ะท่านผู้การ มีโอกาสที่รักษาแล้วเสียชีวิตมีไหมคะ
มี เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมักจะอะไรไหมบางคนเนี่ยตั้งอยู่ในความประมาท
ยังไงมั่ง ค่ะ
ประมาทอะไรประมาทเรื่องอาหารการกิน เท่านั้นไม่พอยังประมาทเรื่องการสมมุติว่า ส่วนมากทุกวันนี้เราต้องเข้าใจอย่างว่า คนเป็นเบาหวานเนี่ยก็ต้องไปพึ่งยาโรงพยาบาล
ค่ะ
ยาโรงพยาบาลเนี่ยก็จะกินอินซูลินเทียมนี่เองเพราะว่ามันไม่ใช่ยารักษามันเป็นยาคุมน้ำตาลคุมไขมัน
อืม ค่ะ
ทีนี้พอเราเนี่ยขาด ยาพวกนี้หรือบางทีไม่กินหรือบางทีกินไม่ตรงเวลาหรือบางทีกินมั่งไม่กินมั่ง มันก็เกิดบางทีเราไปกินอาหารเข้ามาที่มันอร่อยเนี่ยมันเกิดเรียกว่าอะไรไหมเบาหวานไอ้น้ำตาลเนี่ยมันเกิดพุ่งขึ้นมาเกินเหตุมันก็ช็อก
ค่ะ
หัวใจหยุดเต้นสมองหยุดทำงานจบ
อืม ค่ะ ดูแลตัวเองไม่ดี
มันไม่ดีเขา
อยากจะทานอาหารที่ตัวเองอยากกินแต่ตัวเองทานไม่ได้
มัน เออมันก็มันก็ถามว่าตายได้มันตายได้
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าไม่ตายนะ
ค่ะ
อ่า
อา และอีกเรื่องหนึ่งค่ะ อยากจะทราบมากเลยว่าเบาหวานเนี่ยมีโรคแทรกซ้อนไหมคะ
เบาหวานนี่จริงๆแล้วเนี่ยโรคแทรกซ้อนเนี่ยจะมาก อย่างเช่นคนเป็นเบาหวานเนี่ยไขมันก็ตามมา
ค่ะ ค่ะ
ความจำเสื่อมก็ตามมา โรคหัวใจก็ตามมา
ค่ะ
แล้วก็เซลล์ต่างๆในร่างกายก็เริ่มเสื่อมเริ่มตายแล้วก็เริ่มมาอย่างบางคนเนี่ยเป็นไปนานๆเนี่ยเห็นไหม ผิวจะดำ
อืม
บางทีขาดำ บางทีเป็นแผลแล้วไม่หายเพราะว่ามันมันเสื่อมไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเลือดไม่เลี้ยงไม่พอแล้วเลือดเลือดก็ขาดคุณภาพ
ค่ะ
พอเลือดขาดคุณภาพเนี่ยมันก็บอกว่าทำให้อะไรไหมทำให้การการไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันก็ไม่ได้สิ่งที่ดีๆเหมือนกับเหมือนบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
เราเราเราไม่มีของดีอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็เหมือนกับอะไรมันก็เราจะขายของอีลุ่ยเฉยแฉก มันก็เลยทำให้
อืม
โรคเบาหวานเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นโรคแทรกซ้อนเพราะนั้นมันคือเขาถึงได้มีทุกวันเนี่ยเขาถึงได้มีพูดกันเป็นปรัชญาหรือเป็นคำคมว่า
ค่ะ
คุณไม่ได้ตายเพราะเบาหวานหรอกแต่ตายเพราะโรคแทรกซ้อน
อ๋อ
เขาก็พูดไปอย่างนั้นเพราะว่า
เรียกง่ายๆว่าเบาหวานนี่คือเป็นโรคของต้นกำเนิดของโรค
เป็นตัวเป็นคือเบาหวานเนี่ยเหมือนกับอะไรไหมเหมือนบ้าน
ค่ะ
แต่คุณไม่ได้ดูแลปลวกไม่ได้ดูแม่มอดไม่ได้ดูแลแมงสาบไม่ได้ดูแลหนูไม่ได้ดูแลมันกัดปนปี้หมด
อ๋อ
ก็แค่เหมือนอย่างนั้นเพราะว่าเพราะว่านี่คือเพราะนั้นโรคแทรกซ้อนมากเป็นมากเพราะว่าเบาหวานเนี่ยพอเป็นไปแล้วเนี่ยทำให้อะไรไหมเลือดเราไม่ดีเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สองภูมิต้านทานเราก็ต่ำลง
ค่ะ
เซลล์เราก็เสื่อมลงทุกอย่างเสื่อมไปหมด
อื
พอเสื่อมหมดแล้วถามว่าจะอยู่ได้ยังไง
ม ค่ะ
นี่คือ
อันตรายมาก
อันตราย
นะคะ เรียกได้ว่าโรคเบาหวานนี่คือเป็นแล้วดูยังดูแลได้นะคะ ดูแลโอเคอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเกิดโรคแทรกซ้อนมาเมื่อไหร่นี่คืออันตรายทันทีเลยนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ อ้าว มีวิธีการสังเกตยังไงคะท่านผู้การว่าเนี่ยเรามีโอกาสเป็นโรคเบาหวานแล้วนะ
คือสังเกตง่ายๆคือทุกวันเนี่ย ถ้าเราเนี่ยปัสสาวะบ่อยเกินเหตุอันนี้ก็ต้องสันนิษฐานว่าเอ๊ะน่าจะมีเรื่องเบาหวานหรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือน้ำหนักลด หวบหาบค่อยๆลดไปเรื่อยๆทั้งๆที่กินอาหารตามปกติแต่น้ำหนักลดค่อยสองมึนงง
ค่ะ
ชักจำอะไรค่อยไม่ค่อยได้ต้องเสื่อมอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็ส่วนมากจะไปตรวจ
อืม
ไปตรวจก็เจอ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณตรวจเองก็ได้ถ้าเผื่อว่าคนเราเนี่ยถ้าถ้าตรวจง่ายๆก็ถ้าเราบ้านเราพอมีสถานที่เพราะนั้นลองไปฉี่ที่โคนต้นไม้ดูซิมดขึ้นไหม
ค่ะ อืม
ถ้ามดขึ้นก็แสดงว่าคุณในเลือดมีน้ำตาลแล้ว
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยนะอันนี้รู้แหละแต่ว่า
โอกาสที่จะเป็นเบาหวาน
น้ำตาลเท่าไหร่เราไม่รู้ไง
ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องไปหาพึ่งไปพึ่งโรงพยาบาลว่าน้ำตาลคุณขึ้นไปเท่าไหร่ขึ้นไปร้อยหกสิบร้อยแปดสิบสองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยมันจะรู้
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ๋อ ก็คือว่าปัสสาวะบ่อยมากขึ้น แล้วก็ทานหิวอาหารทานเยอะแต่ผอม
ผอม <laughs> อันนี้คือคือเห็นสังเกตง่ายๆบางคน
อ๋อวิธีสังเกต ค่ะโอ้โฮน่ากลัวมากนะคะ
เออ
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกตัวตังเมเองก็หิวข้าวบ่อยแล้ว <laughs> แต่ผอมหรือเปล่านี่ต้องคิดอีกทีหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นอาจจะเป็นอุปทานก็ได้
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มีตัวช่วยดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ ในเรื่องของโสมคนถั่งเช่านะคะ อย่างที่บอกค่ะ ก็อยากจะทราบมากเลยค่ะ ท่านผู้การว่า โสมคนถั่งเช่าเนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยขวดที่เห็นระวางอยู่ตรงนี้นะคะ มีส่วนผสมของอะไรบ้างอะคะ
คือก่อนอื่นต้องเอ่อทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าโสมคนถั่งเช่าเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอนรงค์พุ่มโพงาม ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรจีนสมุนไพรไทยทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ท่านเป็นผู้ที่ คิดค้นแล้วก็ได้ตำรับตำรามาจากในอดีต รวมทั้งแล้วท่านก็พิจารณาต่อยอดแล้วโสมคนถังเช่าเนี่ย ก็ต่อยอดมาจากหัวรักเซียม หัวรักเซียมเนี่ยซึ่งเป็นสมุนไพรแบรนด์หนึ่งของหมอณรงค์ซึ่งความจริงเป็นมีความสุดยอดในตัวมันอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามีสมุนไพรถึงเก้าสิบกว่าชนิด
ค่ะ
แล้วสมแล้วทีนี้โสมคนถังเช่าเนี่ย ก็ปรากฏว่าก็มาต่อยอดจากหัวรักเซียมขึ้นไปความเข้มเพิ่มความเข้มข้นไปอีกห้าเท่า อีกสามเท่าไม่ใช่ประมาณสามเท่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือเพิ่มตัวยาตัวเด่นๆซึ่งในในเก้าสิบชนิดที่มีอยู่แล้วเนี่ยแต่เพิ่มปริมาณมากขึ้นไปเช่นเช่น ทางเอ่อตังทางเช้า
ค่ะ
ตังทางเช้านี่ต้องเป็นของแท้ที่มาจากมณฑลยูนาน เพราะว่าอันนี้ต้องเกิดจากธรรมชาติไม่ใช่ว่าโทมไอ้โสมคนไอ้หมายกระทั่งโสมคนก็ต้องเกิดจากที่ธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
โสมเกาหลีโสมอเมริการวมทั้งคักคกอะไรพวกนี้ เขาฟางอ่อนก็ต้องเป็นเขาฟางอ่อนที่เขาคัดสรรมาอย่างดีมันก็มาเพิ่มปริมาณอยู่ในนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโสมคนอย่างเขาเนี่ยถึงได้อะไรไหมถึงได้มีความเข้มข้น
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอะไรมีประสิทธิภาพสูงกว่าหัวลักเซียมเนี่ยถึงสามเท่า
ค่ะ
ถ้าใครเคยทานหัวลักเซียมแล้วเนี่ยซึ่งเป็นจุดยอดแบรนด์หนึ่งของมนุรงค์เนี่ยก็จะรู้เลยว่าพอดื่มตัวนี้ไปแล้วได้ผลเร็ว
อืม ค่ะ
เร็วกว่าที่ที่คาดคิด คุณดื่มขวดเหมือนกับดื่มไอ้ตรงนั้นสามขวดสี่ขวดอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
นี่นี่คือคือเท่าที่สังเกตนะ
ค่ะค่ะ
นะ
แล้วตัวโสมคนถั่งเช่าเนี่ยค่ะ มีสรรพคุณอะไรบ้างคะ ค่ะ
คือคือสรรพคุณ เดี๋ยวอีกทีครับ
สรรพคุณ อ่า ตัวโสมคนถั่งเช่าเนี่ยค่ะ ในขวดเนี้ยมีสรรพคุณช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างคะ
ช่วงหนึ่งก็คือเบื้องต้นเลยเชื่อความอ่อนเพลีย
ค่ะ
กินเข้าไปแล้วจะสดชื่นเพราะเลือดจะเริ่มดีมันมันจะไปปรับความสมดุลของเลือดเพราะเลือดคนเนี่ยถ้าเลือดคนเนี่ยดีหมายความว่าเลือดคนดีเนี่ยหนึ่งไขมันไม่เกินสองน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ดีข้อที่สามเม็ดโลหิตแดงเม็ดโลหิตขาวอยู่ในจำนวนที่สมดุลตามระบบของเขา
ค่ะ ค่ะ
เออ นี่นี่คือหมายความว่า แล้วข้อข้อที่สาม เลือดเนี่ยมีสารของ ของธาตุต่างๆที่อยู่ในเลือดเพราะนั้นพออยู่ในเลือดแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เลือดเนี่ยมันก็เข้มแข็ง
ค่ะ
พอเลือดเข้มแข็งเนี่ยเขาไปเลี้ยงหัวใจหัวใจก็เข้มแข็งไปเลี้ยงสมองสมองก็ปลอดโปร่ง
ค่ะ
ไปเลี้ยงเอ่อปอดปอดก็แข็งแรงไปเลี้ยงไตไปเลี้ยงตับไปเลี้ยงคือทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เลือดหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะเลือดเนี่ยเป็นตัวแปรตัวตัวสำคัญที่สุดในร่างกายถ้าคุณเลือดไม่ดีผมบอกกันเลยทุกอย่างคุณจะโทรมไปเลย
อืม ก็คือไปปรับสมดุลให้ร่างกายของเรานั่นเอง
ครับ
นะคะ ค่ะ อ่า แล้วนี่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันถึง ถึงเรื่องเบา โรคเบาหวานนะคะ อยากจะทราบว่าโสมคนถั่งเช่าขวดนี้ค่ะ ช่วยในเรื่องโรคเบาหวานได้อย่างไรบ้างคะ
เออเรื่องโรคเบาหวานเนี่ยช่วยได้เพราะว่า
ค่ะ
เพราะปกติแล้วเนี่ยโรคเบาหวานเนี่ยเขาบอกว่า ในปัจจุบันนี้เขาจะพูดอยู่เสมอว่ารักษาไม่หาย
ค่ะ
เพราะมันไม่ได้เจอยาดี แต่ถ้ามาเจอสมคนถั่งเช่าเนี่ยผมบอก มันพิชิตได้เลย
ค่ะ
เหตุที่พิชิตได้เนี่ยเพราะอะไรไหมเพราะเขาจะไปช่วยทำให้เลือดเราสะอาดดี แล้วเลือดเราได้ความสมดุลมีมีสารต่างๆในเลือดเนี่ยครบถ้วน
ค่ะ
ก็ไปทำให้ตับอ่อนเนี่ย เขาก็เหมือนกับอะไรไหมตับอ่อนเนี่ยเปรียบไปแล้วก็เหมือนต้นไม้ เขาก็ไปได้ได้น้ำดีได้ปุ๋ยดีได้อากาศดีถามว่าจะงอกงามขึ้นมาใหม่ไหม
ค่ะ งอกงาม
นี่ไงพอพอทีนี้พอตับอ่อนเขาดีขึ้นมา
ค่ะ
ผมถามว่าพอตับอ่อนดีขึ้นมาเนี่ยเขาผลิตอินซูลินได้ตามปกติ ฮะทำให้ น้ำตาลในเลือดเราก็ไม่เกิน
ค่ะ
ไขมันก็ไม่เกินอันนี้คือหมายความว่าอันนี้คือเป็นสุดยอดของการที่เราไปรักษาที่ต้นเหตุ นี่ไงคือคนเราเนี่ยทุกวันเนี่ยเราไปคุมมันเองแต่จริงๆไม่ได้ไปดูต้นเหตุ
อืม ค่ะ
เราไม่แก้ต้นเหตุมันนั้นมันก็ไม่หาย
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าไอ้ตัวนี้หายแต่กูต้องกินกูต้องกินให้ถูกวิธีหมายความว่ากินให้ถูกคำว่ารักยาดีแล้วกินไม่ถูกวิธีมันก็อาจจะได้ผลไม่เต็มที่
ไอ้ตัวนี้ช่วย ค่ะ
แบบเดียวคุณมือรถดีอ่ะแต่คุณใช้ไม่เป็นอ่ะ มันก็ไม่เกิดไม่ไม่ไม่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากว่าตรงเนี้ยขอให้กินให้ถูกวิธีหมายความว่ากินเช้ากลางวันเย็นแล้วจะเสริมตอนสายๆบ่ายๆตอนกลางคืนก่อนนอนได้
ค่ะ ค่ะ
กินอย่างเงี้ยให้สม่ำเสมอเพราะนั้นทุกอย่าง
ค่ะ โอเคนะคะ ก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่า โสมคนถั่งเช่าค่ะ ช่วยคุณได้นะคะ ขอให้โสมคนถั่งเช่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เอ่อ อีกหนึ่งทางเลือกของคุณนะคะในการดูแลร่างกายนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะให้ท่านผู้การนะคะ ฝากอะไรเกี่ยวกับผู้ชมที่กำลังชมเราอยู่นะคะ ที่นี่ด้วยค่ะ
ก็อยากจะฝากว่า ในเมื่อเราเองเนี่ยเราเกิดมาในชีวิตนี้ แล้วเราก็ผจญกับโรคภัยไข้เจ็บมาทุกคนเนี่ยต้องผจญโรคภัยไข้เจ็บทุกคนแล้วก็มันยิ่งร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หลายๆโรคที่รักษาไม่หายเนี่ย แต่เมื่อเรามาเจอ สมุนไพรที่ดีอย่างเนี้ย มันก็เหมือนเป็นโชคของเราในการที่คุณเองเนี่ยคุณจะได้นำตรงเนี้ยเข้าไปช่วยชีวิตร่างกายคุณ ร่างกายเป็นของคุณชีวิตเป็นของคุณ ทรัพย์สมบัติถ้าคุณคุณตายไปคุณก็เอาอะไรไปไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณจะได้ในทุกวันนี้คือหนึ่งต้องเอาร่างกายไว้ให้แข็งแรงสมบูรณ์ข้อที่สองอย่าให้มีโรคประจำตัวอะไรที่โรคประจำตัวคุณต้องกำจัดไปให้หมดอย่าไปเลี้ยงเอาไว้ เพราะว่าเหมือนกับคุณเลี้ยงโจรในบ้านไม่มีประโยชน์
ค่ะ
เพราะนั้นต้องกำจัดให้หมดแต่สมคนเนี่ยช่วยคุณได้
ค่ะ
เพราะว่ามันจะไปช่วยกำจัดสิ่งเหล่านี้แล้วไปช่วยทำให้คุณเนี่ยมีอายุยืนยาวมีมีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ผมบอกคนเราอายุยืนยาวอย่างเดียวไม่พอ ต้องแข็งแรงด้วย แล้วก็พอคุณร่างกายแข็งแรงสุขภาพคุณดี คุณก็จะมีความสุข ไปไหนมาใดได้เดินได้สะดวกคล่องแคล่วอะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือขอฝากไว้ว่า ขอฝากว่าคุณเป็นโอกาสดีที่คุณมาเจอโสมคนถั่งเช่า
ค่ะ
ซึ่งในชีวิตเนี่ยผมบอกให้เลยว่ามันเป็นโอกาสของคุณแล้ว แต่ถ้าคุณไม่หยิบฉวยโอกาส คุณเมินคุณเฉย คุณไม่สนใจ คุณไม่อะไร แล้วผมถามว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร
ค่ะ
คุณมีเงินไปเพื่ออะไร อ่าแล้วคุณเองเนี่ย คนทุกคนมีครอบครัวเนี่ย ต้องมีลูกเมียมีญาติพี่น้องเนี่ย แล้วคุณ คุณดูแลเขาไม่ได้ เพราะตัวคุณก็จะเอาไปไม่รอด
ค่ะ
เพราะนั้นก็ฝากไว้ว่าโสมคนถั่งเช่าเป็นสุดยอดของสมุนไพรของหมอณรงค์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งได้ผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยมวลมนุษย์อย่างแท้จริง
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ กระจ่างมากเลยค่ะ เกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะ แล้วก็หนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ โสมคนถั่งเช่า ยังไงวันนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านพลตรีสุภเวชศรีสมบูรณ์มากๆค่ะ โอกาสหน้าเดี๋ยวขอเรียนเชิญใหม่นะคะ
ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ยังไงนะคะ ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ กับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ที่ เอ่อ ทางช่องทางข้างล่างนะคะ ที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ช่วงหน้าจะเป็นช่วงอะไรติดตามค่ะ
ยาน้ำสมุนไพรจีนผสมโสมคนถั่งเช่าร้อยเปอร์เซ็นต์และสมุนไพรอื่นๆมากมายหลายชนิด ผลิตโดยคุณหมอณรงค์พุ่มโพงาม สรรพคุณบำรุงดูแลฝืนฟูร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ จัดจำหน่ายโดยบริษัทสกายนิวเน็ตเวิร์กจำกัด